ไปดูเรื่องของการสร้างบ้านกันบ้างนะคะคือปกติเนี่ยบางคนก็บอกว่ามีความฝันอยากจะมีบ้าน
ครับ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมตอนนี้ผลสำรวจออกมานะคะ พบว่าคนกรุงเทพเนี่ยเริ่มหันไปสร้างบ้านหลังที่สองย้ำว่าไม่ใช่หลังแรกแล้วนะ
อา
หลังที่สองในต่างจังหวัดมากขึ้น
อื
นี่ล่ะค่ะ
ม
โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็ย้ำนโยบายภาครัฐเนี่ยยังให้การสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าจดจำนองและค่าธรรมเนียมการโอน ปีนี้ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น เดี๋ยวต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้าง ส่วนสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเขาเปิดภาพรวมตลาดรับสร้างบ้านปีนี้ พบว่าคนกรุงเทพเนี่ยเริ่มหันไปปลูกบ้านหลังที่สองตามต่างจังหวัดเพิ่มนะคะ ถึงแม้ว่าราคาวัสดุก่อสร้างจะปรับสูงขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที หรือว่าปกติเนี่ยจากราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อตารางเมตรนะคะ ก็ปรับขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตารางเมตร คาดว่ามูลค่าตลาดรับสร้างบ้านตลอดทั้งปีก็จะแตะระดับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ทางฝากฝั่งของประธานสหพันธ์ผู้นำเข้าเหล็กและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ก็พูดถึงเรื่องของสาเหตุนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมราคาเหล็กมันถึงพุ่งสูงขึ้นมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะมีต้นทุนแผงจากการเรียกเก็บภาษีจากมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยก็บังคับใช้มานานถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะ ล่าสุดได้เข้ายื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะ เรียกร้องให้ช่วยทบทวนมาตรการดังกล่าวหน่อย เพราะว่าการเรียกเก็บภาษี สี่สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อหวังสกัดการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ย แต่สุดท้ายคือเหมือนกลับย้อนสอนนะคะ ทำให้ผู้ผลิตภายในประเทศได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะว่าปัจจุบันวัตถุดิบเนี่ยมันไม่เพียงพอ ผู้ผลิตภายในประเทศก็ต้องสั่งซื้อวัตถุดิบเข้ามาจากต่างประเทศ ทำให้ต้องเสียภาษีดังกล่าวไปด้วยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วพอผู้สื่อข่าวของเราไปดูข้อมูลเนี่ยก็พบว่าแต่ละปีความต้องการในการใช้เหล็กในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งล้านสี่แสนตันนะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้กว่า แปดแสนตันเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ